สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้จินก็จะมาพูดถึงว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ เอาเป็นว่า เอาว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย เริ่มต้นชีวิตที่ใช่ด้วยการตั้งคำถามแบบ steve jobs นะ อ่ะ เราลองมาดูว่า steve jobs เนี่ยนะคะ เขามีแบบคำถามว่าอะไรยังไงกันบ้างเนาะนะคะ เขาบอกว่าเราทำงานเพื่อให้ได้ใช้ชีวิต หรือแค่มีชีวิตไว้ทำงานนะคะ คือคำถามเนี่ยนะคะที่มาเชลชวาเทสเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นนักเขียนและนักพัฒนาทรัพยากรบุคคลชื่อดังนะคะ เขาหยิบขึ้นมานะคะ ได้อย่างน่าสนใจในเว็บไวเว็บหนึ่งนะคะ ว่าเพราะดูเหมือนที่จะเป็นคำถามเนี่ยนะคะ ที่คลาสสิกที่เกิดขึ้นในใจของคนทำงานทุกยุคทุกสมัยนะคะ เขาบอกว่าและบางครั้งเนี่ยถึงแม้จะรู้ว่าคำตอบเนี่ยอยู่แก่ใจเราก็ไม่เคยหาทางออกได้เลยอ่ะนะคะ อย่างมาเชลสวาเทสเนี่ยนะคะก็แนะนำทางออกง่ายๆที่เขาเองเนี่ยนะคะก็ทำและได้ผลกับชีวิตเขาเช่นกันนั้นก็คือว่าทุกเช้าเนี่ยนะคะให้เราถามตัวเองด้วยคำถามเดียวกับที่ steve jobs เนี่ยใช้ถามตัวเองมาตลอดชีวิตการทำงานของเขาว่าถ้าวันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของชีวิต เรายังจะทำสิ่งที่ทำอยู่ทุกๆวันนี้หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าตั้งแต่ steve jobs เนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะเขาทบทวนตัวเองด้วยคำถามนี้ทุกเช้า และเมื่อไหร่ก็ตามที่คำตอบก็คือไม่ หลายวันถัดมาเขาจะทบทวนแล้วเปลี่ยนแปลงบางอย่างทันที steve jobs เนี่ยนะคะบอกเล่าเคล็ดไม่ลับเนี่ยไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้า นะคะในงานพิธีจบการศึกษามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะหนึ่งปีให้หลังเนี่ยจากที่เขารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งตับอ่อนเนี่ยนะคะวันนั้นเนี่ยนะคะเขาแชร์เรื่องเขากำลังจะตายนะคะให้บัณฑิตฟังด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอย่างคนที่พร้อมกับทุกขณะของชีวิตนะคะเหมือนกับว่าเขารู้ตัวของเขาทุกขณะนะคะและนั่นเองก็เป็นเหตุผลว่าทำไมประโยคนั้นที่เขาพูดถึงได้ทรงพลังเพราะมันเป็นคำพูดของคนที่กำลังจะใช้ก็คือกำลังจะได้ใช้เวลาสุดท้ายของชีวิตจริงๆอ่ะนะคะเขาบอกว่าตอนผมอายุ สิบเจ็ด ผมเคยอ่านข้อความทำนองที่ว่าถ้าคุณใช้ชีวิตแต่ละวันเหมือนวันสุดท้ายของชีวิตเนี่ยนะคะ มั่นใจเถิดว่าวันหนึ่งมันจะมาถึงแน่นอน เป็นสิ่งที่ประทับใจผมมาก ตั้งแต่นั้นตลอด สามสิบสาม ปีของผม ผมมองกระจกทุกเช้าและถามตัวเองว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ผมยังจะทำสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า และเมื่อไหร่คำตอบคือไม่ ผมรู้เลยว่าผมต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ใช้ชีวิตเหมือนเป็นวันสุดท้าย ดูเป็นคำกล่าวที่ไกลตัว เพราะไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายวันไหน แต่แนแนวคิดของ steve jobs นั้นใกล้จะจับต้องได้เพราะเป็นการวิเคราะห์ปัจจุบันนะคะ เพียงแค่ให้นึกว่าไม่มีวันพรุ่งนี้เราจะเสียดายไหม ถ้าวันนี้ยังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่นะคะ ลอง ตั้งต้นชีวิตที่ใช้ในวันนี้ด้วยคำถามของ steve jobs ว่าการเช็คตัวเองทุกวันจะช่วยให้เราไม่หลุดโฟกัสของชีวิต และเดินไปในทางที่เป็นจุดมุ่งหมายของเราจริงๆ การทำงานที่หนักและบ้าคลั่งทุกวันเนี้ย นะฮะ พาเราหลุดโฟกัสและแทบไม่ได้หยุดคิดเลยว่าเราทำทุกวันนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ ซึ่งนั่นเป็นคำถามที่สำคัญที่สุด และสำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราเจอชีวิต จะไม่มีทางเจอคำว่าเสียชีเสียเวลา นะคะและไม่ติดค้างกับความเสียดาย steve jobs เนี่ยคือคนหนึ่งที่ใช้ชีวิต ที่ชีวิตเขาเนี่ยนะคะไม่เคยหลุดโฟกัสและแน่วแน่กับเส้นทางของตัวเองมาตลอดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะเขาเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้นะคะ แล้วก็คนเนี่ยนะคะมักคิดว่าการตัดสินใจแน่วแน่คือการพูดว่าใช่กับสิ่งที่ กับสิ่งที่สนใจความจริงแล้วไม่ใช่เลย มันหมายถึงการพูดว่าไม่ กับ หลายร้อยสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้าต่างหากคุณต้องลอง คุณต้องเลือกอย่างระมัดระวังนะคะผมมั่นใจในงานหลายอย่างที่ตัวเองไม่ได้ทำออกมาพอๆกับ งานที่ทำออกมาในวันนี้เพราะว่าทุกๆนวัตกรรมที่เกิดขึ้นล้วนมาจากสิ่งที่เราปฏิเสธ ไม่ทำมัน นับพันครั้งนะคะ ทีนี้ มาเชลเนี่ยนะคะเขาก็สรุปทิ้งท้ายว่าไม่ว่าเราจะ รับบทบาทไหนในชีวิตก็ตามคุณอาจจะเป็นพนักงานคนหนึ่งหรือเจ้าของธุรกิจหรือเป็นสามีภรรยานักเรียนนักศึกษา ก็แล้วแต่คำถามที่สามัญที่สุดก็คือตอนนี้ เรารู้ตัวไหมว่าเรากำลังทำอะไร และเมื่อมองไปข้างหน้า เห็นหรือไม่ว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทำไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นมีค่ากับชีวิตเราหรือไม่ ถ้ายังตอบไม่ได้หรือ คำตอบคือไม่ ในข้อใดข้อหนึ่งพรุ่งนี้เช้าลองมองกระจกแล้วถามตัวเองดูว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเรายังจะทำสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า เพื่อนๆลองไปคิดดูกันนะคะว่าถ้าวันนี้ เป็นวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ เรานะยังจะทำสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่านะคะ ลองไปคิดดูนะคะโอเคคลิปนี้ก็ขอแต่เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย